ขอย้อนกล่าวมาทางด้านของ เจ้าเมืองพิจิตรอีกครั้งหนึ่งครับ ชมกันไปเรื่อยๆครับพี่น้องบางวรรคบางตอนก็รวบรัดตัดใจความครับ เพื่อให้ไวสอดคล้องกับท้องเรื่องครับ
นี่องค์พระพิจิตรนั่งหงุดหงิดในใจ อายิง คิดตัวยิงเอ้ยเป็นห่วง มีเลสไน ดวงใจหนักหน่วงพระก็สังเกตเป็นห่วงมองหา นึกเป็นห่วงสองตะเภา อะไรลูกสาวพ่อเพียงได้ก็นอนแต่รอ เวลา ป่านชนิดใหญ่เราไม่กลับคืนสู่พระนครเอ๊ะเสียงอะไรหวีดไว้
พ่อจ๋า
โวยวายมันลืมลำอะไรเกิดขึ้น
พ่อจ๋า ตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้วพ่อ
เกิดเรื่องใหญ่อะไรเกิดขึ้นตะ
คือว่าน้องตะเบาทองถูกจระเข้ฆ่าไปแล้วจ้า
ตะเภาทองถูกจระเข้คาบโธ่
หัวอกผู้เป็นพ่อใจแทบจะขาดครับน้ำตานองใบหน้า
ไอ้ดอกรักไอ้
ด้วยความโกรธตบไปที่ใบหน้าเจ้าดอกรักครับอะไรจะเกิดขึ้นครับ
คำสั่งของข้าว่ายังไง บอกให้เจ้าดูแลลูกสาวข้าอย่างดี ทำไมผิดพลาดอย่างนี้ดอกรัก
ก็พระพิจิตรบอกว่าห้ามไอ้ดอกรักมองท่านหญิงดอกรักก็ไม่ได้มองก็เลยไม่เห็นอะไรเลยขอรับ
ก็เลยไม่เห็นอะไรเลยถ้าอย่างนั้นฟังคำสั่งข้า
ขอรับ
ทำตามคำสั่งเดี๋ยวนี้ดอกรัก นี่ฟังคำข้ากล่าว จงรีบไปเปล่าประกาศเอาอย่ามัวอืดอาดนั่งอ่อย
ขอรับ
ไปทั่วทุกซอกทุกตรอกทุกซอยให้ที ทั่วหน่อยอาเถิดนา ไม่เลือกผู้ใดเงาจะไพรหรือดี ความสามารถมีมุ่งมั่น ให้ปราบสัตว์ชื่อว่า ไอ้ชาละวัน ต้นเหตุมหัน ปัญหา ถ้าชาละวันมันดับถ้าใครปราบมันได้ พระจะยกลูกสาวให้ร่วมหอ ให้ทองใช้เพลินให้เงินมากพอ ของคำข้อคุ้มค่า รีบเดินทางเดี๋ยวนี้ ดอกรักเข้าพักลูก
ดอกรักนิ่งนั่งฟังถนัด นี่ผมไม่เคยคิดขัดสักครั้ง ไม่เคยพูดซ้ำคำตามที่สั่งไม่บวงมานั่งลอยหน้า ไปเร็วมาเร็ว ไม่เลวไหล ดังคำท่านชัย มันช้าง
และดูสิครับเหตุการณ์จะดำเนินเป็นอย่างไรครับ เจ้าดอกรัก ได้รับมอบหมายจากพระพิจิตรให้ไปตีฆ้องร้องเป่าติดประกาศหาคนดีมีวิชามาปราบ พญาชลวัน และสำหรับฉากนี้ขอพาท่านมาพบกับ พระเอกน้องแฟง ชัชวาลบัวหลวงครับ รับบทบาทการแสดงเป็นไก่ทองตอนโตนะครับตอนนี้โตเป็นหนุ่มแล้วครับไก่ทอง ลองดูสิครับเหตุการณ์จะดำเนินเป็นอย่างไรจากในท้องเรื่อง ตำนานชลวัน เรื่องนี้เป็นเรื่องประวัติศาสตร์ของจังหวัดพิจิตรพร้อมด้วยดาวตลกโด่งพิสดาร วันนี้เป็นเจ๊กเข่งครับ
สวัสดีทุกคน
ปี นั้น แน่แน่ ผมแค่เด็กน้อยความคิดนะไม่ค่อย สุขุม ปีนี้แค่วคล่องใช้สมองให้คุ้ม ไกรทองเป็นหนุ่มแล้วนี่ ลูกพ่อคุณไกรค้าขายเก่งแถมมีเจ๊กเข่งช่วยขาย
เพื่องกลางเพื่องกลาง
เป็นเพื่อนต่างเผ่านั่งเฝ้าพาย ไม่เหนื่อยไม่นายไม่หนี มีเรือเก่าๆเราเฝ้าประกอบซ่อมเรือหลายรอบล้นเรือคาบเลือดเป็นรอยย้อยกราบเรือ ไอ้ด่างบุกเถือถึงที่ ความแค้นไม่ดับ ไปกับอดีตภาพพ่อ ยังติดตาเตือน จะตื่นหรือหลับเห็นภาพไม่เลือนพ่อเปอะ เลือดเปื้อนไหล ปี ไอ้ด่างเกยชัยเจอที่ไหนจะเชือด จะเอาเลือดล้างเลือดคราบเรือคำพูดลูกชายพ่อคุณไกรจงเชื่อจะปราบสัตว์กินเนื้อพวกนี้ ลูกจะขอปราบขอทราบหรือเปล่า พ่อจะ ไม่เฝ้า ตายฟรี
ตัวอัวนี่คือ ชื่อเจ๊เข่ง
โอ้สุดยอดเลย
วังนี้ฉังเจ๋งเป็นเจ๊ก คอยอยู่เกี่ยวดองเพื่องไอ้ไก่ทองแต่เด็ก คอยอยู่เกี่ยวดองเพื่องไอ้ไก่ทองแต่เด็ก
เป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนกัน
ช่างถูกสเปคไม่ป่งปี ไอ้โด่งรับบกเด่งเล่งไม่ธรรมดาแต่ก็หมกเวลาพอด
เฮ้ยีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เลิกแล้วครับ
เฮ้ย
บ๊ายบาย
ใจเย็นเนี่ย เราเพิ่งจะได้ออกมาเล่นจะเลิกได้ยังไง
เกรงใจทางวามวงยองยุคเขาอะแซ
เออไม่ต้องเกรงใจดอก
กว่าเราจะร้องกังจงพวกเขาเต้นกันไม่ถูก
เขาเขาเต้นไม่ถูกหรือเราจะได้ไม่รู้เรื่อง
กูเนี่ยจะฟังตัวเองไม่รู้เรื่องแล้วเสียง
ทุกๆวันนี้
เสียงยังไม่ได้ยิน
เราสองคนพายเรือมาขายของที่จังหวัดพิจิตร
ถูกต้อง
ที่ท่าน้ำนี้ทำเลไม่ดีเลย
ทำอะไรเป็นไรไม่เลย
เออมันไม่มีคนมาซื้อเราเลยพี่
โอ้ยอย่าไปคิดมากอย่าไปคิดมาก วังมันก็มีวังขายลีบางวังมันก็ขายไม่ลีเนี่ยอย่างชีวิตกูนะมาจากเมืองจริงนะ
ทำ มาจากเมืองจีน
เสื้อผึงหมองใบ
อ๋อ
มากับพี่ชายสามคงรวมตัวกูด้วย
พี่ชายสามคน อ่า
พี่คงโตเนี่ย ชื่อเล่าปี
พี่คนโตเล่าปี
คงลองชื่อเล่าใหม่ ตอนนี้พี่เล่าปีตายไปแล้วมึงว่ากูเหลือพี่คงชื่ออะไร
เล่าใหม่
ก็กูเนี้ย
เออ
เสื้อผึงหมองใบมาจากประเทศจีน
เออ
มีพี่ชายมาด้วยสองคง
สองคนนะ
คงโตเนี่ยชื่อเล่าปี
เล่าปี
คงลองเนี่ยชื่อเล่าใหม่
ใช่
แล้วก็กูเจ๊เคง
เออเจ๊เข่ง
แต่ตอนเนี้ยพี่เล่าปีตายไปแล้ว
เออ
กูเหลือพี่คงชื่ออะไร
เล่าใหม่
เอ๊ะก็กูบอกว่ามึงฟังมึงตั้งใจฟังแซะ
เอออ่าอ่าฟังฟัง
กูมาจากเมืองจีน
เออ
เสื้อผึงหมองใบ
เออ
ล่องสำเภามาที่ประเทศไทยเนี่ย
เออ
มีพี่ชายมาด้วยสองคง
สองคน
คงโตชื่อเล่าปี
เล่าปี
คงกลางเนี่ยชื่อเล่าใหม่
เล่าใหม่
แล้วก็กูเจ๊เคง
เจ๊เข่ง
ตอนเนี้ยพี่เล่าปีตายไปแล้ว
เออ
กูเหลือพี่อีกคงชื่อว่า
เล่าใหม่
เราทำชิบหายเลยล่ะ
ก็พี่มึงเหลือชื่อเล่าใหม่ใช่ไหม
ใช่ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
เออ มึงนี่นะก็พี่มึงตายหมดเหลือเหลือเล่าใหม่คนเดียวนี่ไง
ไอ้ยาจะล่อมีดฟังหัวเพื่องซะแล้ว
เออเดี๋ยวหยอกล้อเล่นเอาอย่างนี้ เราขายไม่ดีไปแพนู้นดีกว่า
ไล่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  อันนี้รำวงกับเขาหรือไง
แน่นอนใช่ที่ไหนเล่า ขนุนก็มาน้อยหน้าก็มีส้มโอรสดีชิมได้ ส้มโอท่าคอยแม้อร่อยกว่าใคร หรือจะถูกใจลิ้นจี
มาซื้อแล้ว
ทุเรียนเมืองนนท์ผมขายจนเหลือน้อยรีบมาซื้อหน่อยเถิดนา
แล้วจะหมกแล้ว
ชิมแล้วถูกใจซื้อกันไปเถิดจ้า อย่าต่อราคาจูจี ผลไม้ที่มี พันดีทุกมวลหรือจะซื้อ ทุเรียนกวนก็มี
มีทุกอย่าง
รีบไปพี่
ไปไปพายเรือไปขายตรงน้องต่อตรงนี้คงเงียบเหงา
อ๋อ เฮ้อ๋อเฮ้ ดูซิว่าอะไรเกิดขึ้นในท้องเรื่อง